สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินรถวันนี้แอดมินรถไม่ได้มารีวิวรถนะคะ วันนี้แอดมินมี ข้อสังเกตเกี่ยวกับสัญญาณเตือนนะคะ หากน้ำมัน หยดใต้ท้องรถนะคะ ให้สังเกตยังไงและเป็นน้ำมันอะไรที่หยดลงมานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ มาดูกันนะคะว่า น้ำมันสีไหนนะคะ บ่งบอกว่า น้ำมันนั้นเป็นน้ำมันส่วนไหนที่รั่วลงมานะคะ ก็คืออันดับแรกเลยนะคะอรอยน้ำมันรั่วสีใสและสีขุ่นดำนะคะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันเครื่องรั่วนะคะ เป็นน้ำมันเครื่องยนต์นะคะ หรือจะเป็นน้ำมันรั่วสีแดงนะคะ เป็นน้ำมันสีแดงตัวนี้สังเกตได้เลยว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะคะ ลูกค้าก็ดูด้วยนะคะ ว่ากระปุกเกียร์อัตโนมัติของเรารั่วหรือแตกหรือเปล่าตัวนี้ก็ สังเกตกันด้วยนะคะ แล้วก็ หากมีสีใสสีขุ่นดำและมีความหนืดเหนียวนะคะ ตัวนี้ก็แสดงว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ น้ำมันเกียร์ธรรมดาของเรารั่วแล้วแหละแต่ต้องไปให้อู่เช็คให้นะคะ แล้วก็แล้วก็นะคะ น้ำมันสีใสหรือขุ่นดำและเหนียวหนืดมากนะคะ อันนี้ชัวร์อยู่แล้วว่าต้องเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะคะ อันนี้ก็ให้ลูกค้าเช็คกันด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเช็คกันด้วยนะ เราจอดรถไว้นานๆนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางไปไหนก็ให้เราก้มดูด้านล่างของตัวรถด้วยนะคะ ว่ามีน้ำมันส่วนไหนหยดลงมาหรือเปล่า แล้วก็สังเกตดูสีมันนะคะะฝากด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของของลูกค้านะคะ แล้วก็ การรักษาดูแลเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวยังไงแอดมินจะ หาสาระดีๆนะคะ ให้ลูกค้าได้มาดูแลรถกันต่อเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวดูกันในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย